สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มากินแกงส้มปลากระพงนะครับวันนี้ใส่สับปะรดครับ น้องยูมาหวัดดีคุณป้าก่อนมา คุณป้าคุณตาคุณยายก่อนมาหวัดดีก่อนครับมาหวัดดีไหม มาเร็วๆนี่ ตึงสวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ เออสไปซี่นะ
หวาน
แหม มากินข้าวกันกับ เนื้อปลาเปื่อยๆ โอ้โหวันนี้ เต็ม
ตุ๊กแกก็มัน
จิงจกอะไม่ใช่ตุ๊กแกฮะ ไปร้านมาว่าเจ้า ห้าปลาก่อนเลย ห้าห้าอย่างนี่ของบูเนียน หืม เอาไปทิ้งถังขยะไป สไปซี่ กินเป็นไหมน้องยู
One one.
หืม
I have two one.
อะไรนะ
Papa.
ฮะ ทำอะไรหนู
C O O
อืมมาอ่านหนังสืออยู่ละเอา
O O
เอากลางออกก่อน
O O
แหลมเปียบ
O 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 O
อือ
A E A
อืม
B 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 A B A B B C D E F G.
ไปสืบปลาก็ทำจับขีบปลาก็ไม่จับง่ายๆแหลมเปียบ เอาน้องยูทำไรอะ แกมก่อนร้อยนะ เดี๋ยวคนมาตามเรา ทำไมต้องใส่สับปะรดอ่ะ คือปลากระพงนั้น มันใส่สับปะรดอ่ะ รสชาติมันก้าวกันมากสุดแล้วครับ ส้มหวานเปรี้ยว อยู่ในตัวเลย ไม่ต้องเติมมะนาวไม่ต้องเติมอะไรไปนั่นเลยบางคนไม่สับปะรดเปรี้ยวไม่พอก็เติมมะนาวสักหน่วยหนึ่ง อืม ระวังโดนปลั๊กไฟลูก อืมอย่างนั้นไฟเลยลูก ลองไปทำกินเลยนะพี่น้อง บางคนไม่เคยแกงหรือจะซื้อสับปะรด คุณกายบอกว่าเอ้ามันแกงได้ด้วยเหรอ จูอย่าเอาไปปัดอย่างเดียวเลยสับปะรด
ไม่กิน
อย่าเล่นอย่าเล่นเดี๋ยวไฟช็อตนะ อ๋อพี่น้อง เดี๋ยวเลือดเดียวว่ากินลังไหม ข้าวหมดแล้ว วันนี้ก็พอตอนนี้ก่อนนะครับลองรับไปทำกันดูนะครับอร่อยแน่นอนครับสวัสดีครับ